สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะ ต่อ กล้องวงจรปิดนะครับให้สามารถใช้กับโซลาร์เซลล์โดยที่เราไม่ต้องไปเสียบปลั๊กไฟบ้านครับวิดีโอนี้ได้การจุดประกายมาจากท่านผู้ชมท่านหนึ่งได้เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปเรื่องของการเอาโซลาร์เซลล์ไปชาร์จโทรศัพท์มือถือท่านเขียนว่าจะเอาโซลาร์เซลล์ไปชาร์จ power bank และเอาไฟจาก power bank จ่ายให้กับ กล้องวงจรปิดนะครับซึ่งเป็นไอเดียที่ดีมากและทำให้ผมเกิดความคิดที่จะทำคลิปในวันนี้ผมได้ทดลองทำตามไอเดียนั้นแล้วนะครับแต่พบว่าเจอปัญหาบ้างเล็กน้อยวิธีแก้ปัญหาทำอย่างไรเดี๋ยวไปดูในวิดีโอนี้ครับปกติแล้วกล้องวงจรปิดที่เป็นกล้องขนาดเล็กแบบนี้ มักจะใช้ไฟแค่ 5 โวลต์นะครับโดยการเสียบสาย USB แบบนี้นะครับกล้องก็จะทำงานได้ แต่จะมีปัญหาอยู่ที่กล้องบางตัวนั้นกินไฟมากไม่เหมาะที่จะใช้ทำโปรเจกต์ที่ว่านี้และกล้องบางตัวนั้น ใช้ ไฟที่เป็น 12 โวลต์ซึ่งจะเอามาใช้งานนี้ไม่ได้คือถ้าใช้งานนี้เราจะต้องแปลงด้วยติดตั้งอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Boost Converter เพื่อปรับไฟ 5 โวลต์ให้กลายเป็น 12 โวลต์แล้วก็จ่ายให้กับกล้องซึ่งในวันนี้นะครับเราข้ามเรื่องการเอากล้อง 12 โวลต์มาใช้ก่อนเอากล้องที่ใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับที่มีพอร์ต USB กล้องบางตัวนั้นเอามาใช้งานลักษณะนี้ไม่ได้แต่ว่ากล้องตัวนี้ได้ลองแล้วใช้ได้นะครับให้ดูที่เม็ด LED ตรงนี้นะครับ ยิ่งเม็ด LED มาก มันจะทำให้กินไฟมากในตอนกลางวันนั้นอาจจะไม่กินเท่าไหร่แต่พอตอนกลางคืนเนี่ย LED พวกนี้มันจะส่งเป็นเปล่งแสงอินฟราเรดออกไปซึ่งยิ่งมีเม็ดมากก็จะกินไฟมากอันนี้แหละครับที่ทำให้แบตเตอรี่ของ power bank มาใช้ แล้วจะหมดเร็วจะเห็นว่าจำนวนของ LED มากมายเหลือเกินนะครับแบบนี้ยิ่งกินไฟมากแบตเตอรี่ของ power bank นั้นอาจจะบวมก็ได้เพราะว่ามันดึงไฟไปมากจึงไม่เหมาะสมนะครับรุ่นนี้ผมเอามาและก็ผมทำการวัดด้วยตัว USB meter ซึ่งเป็นมิเตอร์วัด ได้ทั้งแอมป์ทั้งโวลต์นะครับตัวนี้จะเห็นว่ากินไฟอยู่ที่ 0.08 แอมป์หรือว่า 80 มิลลิแอมป์กินไฟน้อยมากๆนะครับจึงสามารถใช้กับแบตเตอรี่ power bank ได้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าผมซื้อมาจากใน Lazada ราคาประมาณสัก 400 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับตอนซื้อมาเนี่ยมันจะมีเสาแบบนี้ นี่แต่ว่า ผม ตัดมันออกเพราะว่าเสานี้เขาไม่ได้ต่อสายอะไรไว้เลยนะครับเขาน่าจะไว้ประดับสวยงามผมตัดออกเพื่อที่จะให้ง่ายอนาคตผมจะทำกล่อง เพื่อไม่ให้ขี้ฝุ่นจับแล้วไปใช้นอกบ้านนะครับก็เลย หน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ร้านที่ผมซื้อมาให้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่กินไฟน้อยมากๆและสามารถใช้กับแบตเตอรี่รุ่นนี้ แบบนี้นะครับได้ทั้งคืน ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะครับว่ากล้องทำงานอย่างไรนะครับถ้า เราต่อสาย ที่เป็น USB นะครับปัญหาแรกก็คือ power bank ที่เป็นขนาดเล็กมันจะหมดเร็วมากโดยเฉพาะในเวลากลางคืนแต่นั่นยังไม่เท่านั้นนะครับยังมีปัญหาอีกข้อหนึ่งก็คือ power bank เมื่อ แบตอ่อนหรือแบตหมดมันตัดการทำงานไปแล้วเนี่ยเราชาร์จกลับ ด้วยโซลาร์เซลล์หรือไฟบ้านก็แล้วแต่ถ้าเราเสียบคาสาย USB แบบนี้ power bank จะยังไม่ทำงานนะครับจนกว่าเรากดปุ่มนี่ครับ ปุ่ม start เพราะฉะนั้นการใช้ power bank มาต่อกล้องวงจรปิดก็จะเจอปัญหาว่ามันทำงานไม่ต่อเนื่องพอตอนเช้าเราจะต้องมากดปุ่ม start แบบนี้ทุกครั้งนะครับยกเว้นว่ามันจะจ่ายไฟโดยที่ไม่หมดเลยก็คือมันไม่มีการตัดเลยถ้าแบบนั้นก็ไม่ต้องกดนะครับมาดูวิธีแก้ครับวิธีแก้ก็คือเราไม่ใช้ power bank สำเร็จรูปแบบนี้แต่เราจะซื้อโมดูลในการชาร์จแบตเตอรี่ 3.7 โวลต์โมดูลตัวนี้นะครับสามารถแก้ปัญหาสามารถเอาไปใช้งานได้ ตรงจุดมากกว่าโดยที่มันจะสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องแบตเตอรี่หมดโซลาร์เซลล์ชาร์จแบตเตอรี่ มันก็จะกลับมาจ่ายงานกล้องวงจรปิดก็จะทำงานได้ต่อโดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่มรีเซ็ตนะครับ นี่คือชุดที่ผมทดลองแล้วใช้ได้ผล และสามารถ จ่ายไฟให้กับกล้องวงจรปิดแบบนี้ได้ทั้งคืนนะครับนี่ให้ดูว่ากล้อง ทำงานอยู่นะครับนี่ให้ดูภาพ ตัวนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ 3.7 โวลต์ วงจรจะปรับให้เหลือ 5 โวลต์แล้วก็จ่ายเข้าทางด้านหลังของกล้องวงจรปิด และ ฝั่งด้านนี้จะรับไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์ต้องเป็นแผงขนาด 7 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์ของแผงโซลาร์เซลล์ มาแปะไว้นะครับต้องเป็น 7 โวลต์ไม่ใช่เป็น 12 นะครับตัวนี้ ก็จะรับจากแผงโซลาร์เซลล์เอามาแล้วก็มาชาร์จให้กับแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นมันจะทำงานเป็นวงลูปแบบนี้ ไม่ต้องมาคอยกดปุ่มสตาร์ทแบบ power bank ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับชุดนี้อยู่ได้แน่นอนเพราะว่าผมทดลองแล้วส่วนแบตเตอรี่เนี่ยต้องใช้แอมป์เยอะๆหน่อยนะครับใช้ประมาณสัก 12 แอมป์ขึ้นไป เป็นแบตเตอรี่ 3.7 โวลต์ ตรงนี้จะเขียนว่าแบตลบ ตรงนี้เขียนว่าแบตบวก แบต 3.7 โวลต์ ฝั่งนี้ in ก็คือ in จากแผงโซลาร์เซลล์ลบ เส้นนี้ in จากแผงโซลาร์เซลล์บวก แล้วก็ฝั่งนี้ ต่อกับพอร์ต USB แบบนี้ ซึ่งขั้วบวกอยู่ริมฝั่งนี้ด้านไกลนะครับ นี่คือขั้วบวก นี่คือขั้วลบ ซึ่งมันจะตรงกับจุดต่อบนแผ่นปริ้นของเขาพอดีนะครับ เราก็บัดกรีตามนี้เลยนะครับให้ดูที จริงๆแล้วแบบนี้เขามีขายสำเร็จรูปนะครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างแพง ท่านที่มีหัวมีไอเดีย หรือว่าชอบงาน DIY ประดิษฐ์ ดัดแปลงก็เอาไอเดียนี้ไปใช้นะครับ เพราะว่าผมก็ชอบแบบนั้นนะครับ ลองมาแล้วหลายแบบนะครับ จนแบบนี้ work สุด และเมื่อท่านผู้ชมเขียนคอมเมนต์เข้ามาก็ได้ นำมาตอบคำถามท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านที่ชอบคลิปประเภทนี้ อย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์และคลิกติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ